อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ่าวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่คะพบกันเช่นเคยนะคะพี่ๆกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่ๆฝากพี่ที่ก็มารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะสนใจนะคะพี่ขาสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะเอ่ออยากได้รูปถ่ายเพิ่มเติมนะคะพี่ขาแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่อ่ะติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ขาขอเอ่อ ขอเน้นย้ำค่ะพี่ขาหนึ่งองค์สององค์ส่งให้ทุกรายการนะคะพี่นะอ่าวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันสำหรับ อี พี แบ่งกันยามเย็นของเรานะคะเรามาดูหมายเลขที่หนึ่งนะพี่นะวันนี้หมายเลขที่หนึ่งเป็นพระปิดตาค่ะพี่เนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขา ปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะพี่ด้านหลังมีรอยจานชัดสวยเลยนะคะพี่นะ อ่าขออนุญาตไม่ส่องนะจ้าพี่จ๋าวันนี้นะพี่นะอ่ะพระปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะพี่เก่าสวยมีร่องรอยการจานใต้ฐานก็มีจานค่ะพี่ขาหมายเลขที่หนึ่งแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สองเป็นพระปิดตานะคะพี่นะพระปิดตาค่ะพี่ขาเนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่หลังตะแกรงนะคะพี่ขาพิมพ์แบบทรงห้าเหลี่ยมนะพี่นะปิดตาหลังตะแกรงห้าเหลี่ยมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยนะพี่นะ เนื้อหาด้านหลังประมาณนี้ค่ะพี่แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะพี่ถูกอกถูกใจนะจ๊ะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะเก่าสวยนะคะพี่นะหมายเลขที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่ขาเนื้อหาเก่าสวยแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นเหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะพี่ปีสองพันห้าร้อย สิบสามเนาะพี่เนาะนี่นะคะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะพี่ขาแบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สี่นะพี่นะเป็นพระผงหลวงปู่บุญนะคะพี่นะนี่ค่ะพี่พร้อมการเลี่ยมขอบเก่าๆเลยค่ะพี่ขาเนื้อหาหลังมีร่องรอยกันจานนะคะพี่นะ พระผงหลวงปู่บุญหลังจานค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่นะแบ่งปันพี่ เอฟ ซี เลยนะคะพี่ขาที่สี่ร้อยบาทค่ะ ถูกอกถูกใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะหมายเลขที่ห้าค่ะพี่ เป็นเอ่อ เหรียญนะคะพี่ขาเหรียญวัดปากคลองสองสี่เจ็ดแปดค่ะพี่ เหรียญพระแก้วนะคะพี่ขาวัดปากคลองสองสี่เจ็ดแปดพี่เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะคะพี่ขาห่วงเชื่อมนะพี่นะ เก่าๆค่ะพี่ขานี่ค่ะสองสี่เจ็ดแปดนะพี่นะ อ่าที่ระลึกในงานยกช่อฟ้าอุโบสถวัดปากคลองสองสี่เจ็ดแปดนะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่หกเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่นะเอ่อหมายเลขที่หก หกค่ะพี่ขาหกเป็นเหรียญเอ่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะคะพี่ขา พร้อมการเลี่ยมกรอบเก่าๆเลยค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าค่ะ พร้อมการเลี่ยมกรอบนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่หน้าที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่หมายเลขที่เจ็ดค่ะนี่ค่ะเป็นเหรียญหล่อพระปิดตานะคะพี่หน้าด้านหลังนะคะพี่มีตะกรุดค่ะ เหรียญหล่อพระปิดตาหลังตะกรุดนะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมขอบแบบนี้เลยพี่พลาสติกเก่าๆค่ะพี่เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่นะหลังมีรอยจานค่ะพี่ เขาบอกว่ามีจานนะคะพี่นะแม่บ้านก็ไม่แน่ใจค่ะพี่เพราะว่า ไม่เห็นเหมือนกันนี่ค่ะมีจานหน่อยๆนะคะพี่ขาอ่าพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะพี่นะเหรียญหล่อพระปิดตาเนื้อตะกั่วหมายเลขเจ็ดหลังจานนะคะพี่ขาสี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่แปดค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่นะเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่นี่เลยค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาเก่าๆนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ด้านหลังจะมีรอยจานหรือเปล่านะคะพี่นะชมนิดนึงพี่ นี่ค่ะพี่ขาด้านหลังเออ องค์นี้มีเหมือนมีรอยจานบางๆนะพี่นะ นี่ค่ะพี่อ่ะนี่เป็นเหรียญหล่อนะคะหมายเลขที่แปดค่ะพี่หล่อปู่สุขแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่เก้านะคะพี่นะนี่ค่ะ เหรียญรัชกาลที่ห้านะคะพี่นะองค์นี้ค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่ค่ะเหรียญรัชกาลที่ห้าค่ะ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนนะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่เก่าสวยนะคะเหรียญรัชกาลที่ห้าค่ะ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนเนื้อหาเก่าๆแบ่งปันเลยค่ะพี่ขาสี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สิบค่ะพี่สิบเป็นพระปิรันนะคะพี่ขาพระปิรันนะพี่นะเก่าๆเลยค่ะพี่เนื้อหานะคะพี่ขาพระปิรันค่ะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะพี่นะอ่ะหมายเลขที่สิบพระปิรันนะพี่นะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่เอ่อสี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาเนื้อหานี่เก่าสวยเลยค่ะอ่ะหมายเลขสิบเอ็ดค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อดำนะคะพี่ขาสองสี่ห้าเก้านะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อดำนะคะพี่ขาเป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้นะคะพี่นะ เหรียญพ่อดำสองสี่ห้าเก้าค่ะพี่เก่าสวยนะคะ อ่านี่ค่ะพี่เนื้อหาประมาณนี้นะพี่เนาะชมรายละเอียดกันนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อดำสองสี่ห้าเก้าค่ะพี่แบ่งปันเลยค่ะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่เอ่อสี่ร้อยบาทค่ะ สิบสองนี่ค่ะพี่ สิบสองเป็นนางพญานะคะพี่นะ อ่านางพญาเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่นางพญาเก่าสวยเลยนะคะ นี่ค่ะนางพญาค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะพี่นะ เนื้อหาเก่าๆค่ะพี่จ๋าสำหรับนางพญาค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะเป็นนางพญาเก่าสวยค่ะ ถูกอกถูกใจนะคะพี่นะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะอ่ะหมายเลขสิบสามค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่ค่ะเหรียญมหาเศรษฐีนะพี่นะหลวงพ่อเอียค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่เหรียญมหาเศรษฐีนะคะพี่นะหลวงพ่อเอียค่ะพี่ นี่นะพี่นะด้านหลังเขียนว่ามหาเศรษฐีเก้าเก้าเก้าล้านนะคะพี่นะอ่ะวัดบ้านด่านอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีค่ะพี่นี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่ สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะหมายเลขสิบสี่ค่ะเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่เก่าสวยเลยค่ะ นี่นะคะพี่ค่ะเป็นเหรียญหล่อค่ะพี่ หลวงพ่อเงินนะคะพี่นะ นี่ค่ะเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินเก่าสวยนะคะพี่อ่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ค่ะแบ่งปันหมายเลขสิบสี่ สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบห้านะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ค่ะ ปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่เนื้อหาเก่าสวยแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะพี่ด้านหลังมีแร่โรยนะคะพี่นะ อ่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ค่ะเก่าสวยค่ะด้านหลังมีแร่โรยนะคะพี่นะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะพี่ที่สี่ร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบหกค่ะพี่เป็นพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานนะคะพี่นะอ่ะเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่ขาเก่าๆเลยค่ะพี่ นี่นะคะด้านหลังมีลายยันค่ะ นี่ค่ะพี่เนื้อดินพ่อปานหลังยันนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะพี่พี่พระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะพี่ขาหมายเลขที่สิบหกนะคะพี่นะเก่าๆนะคะพี่ขาด้านบนมีร่องรอยการอุดค่ะพี่จ๋าอุดผงด้านบนนะคะพี่เก่าสวยค่ะพี่ลายยันติดชัดเจนสวยนะพี่นะแบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋าที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะอ้าวถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่รูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะยังไงรบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาเนาะพี่เนาะหมายเลขสิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่นะหลวงปู่ทวดพุทธซ้อนค่ะพี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพุทธซ้อนค่ะพี่จ๋า เนื้อหานะพี่นะเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะแบ่งปันเลยจ้ะพี่ๆที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ สิบแปดค่ะพี่สิบแปดเป็นซุ้มกอนะคะพี่ครับมาแบบนี้จ้ะพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะองค์นี้เป็นพระซุ้มกอนะคะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะพี่แบ่งปันเลยนะคะพี่ขาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่จ๋าซุ้มกอนะคะพี่นะหมายเลขสิบแปดค่ะสี่ร้อยบาทนะคะพี่นะหมายเลขสิบเก้านะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ปู่ทวดนะคะพี่ขาหมายเลขสิบเก้าปู่ทวดปู่ดู่ปลุกเสกปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองค่ะพี่ นี่นะคะเป็นเนื้อหาปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ นี่ค่ะพี่เก่าๆนะคะพี่นะ นี่ค่ะเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาหลวงปู่ดู่ปลุกเสกค่ะพี่อ่ะแบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองค่ะเก่าสวยนะคะ หมายเลขที่ยี่สิบค่ะเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่ค่ะพ่อคงวัดวังสับพรสนะคะพี่ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพ่อคงวัดวังสับพรสนะคะพี่นะ เก่าๆเลยค่ะพี่ขา แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่นะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะพี่ เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่นะแบ่งปันพี่ เอฟ ซี อยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่จ๋า สามองค์หนึ่งพันนะพี่นะถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ แบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋าที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะอ่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะรูปหล่อนะคะพี่ขา รูปหล่อนะคะพี่องค์นี้เป็นรูปหล่อโบราณนะคะพี่ขาเอ่อของหลวงพ่อวัดบางแก้วนะพี่นะ นี่ค่ะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อวัดบางแก้วนะคะพี่ขา เก่าสวยนะพี่นะ หลวงปู่มากวัดบางแก้วไหมคะพี่เนาะ นี่ค่ะพี่เป็นรูปหล่อโบราณนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยค่ะหล่อโบราณหลวงปู่มากวัดบางแก้วนะคะพี่นะอ่ะเก่าๆค่ะพี่ใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะเก่าสวยไปเลยค่ะหมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่เก่าสวยนะคะองค์นี้เก่ามากค่ะพี่จ๋า เนื้อหานะคะพี่เก่าๆแบ่งปันพี่ เอฟ ซี เลยค่ะที่สี่ร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า สามองค์หนึ่งพันนะพี่นะอ่ะเดี๋ยวให้ชมเนื้อหลังนิดนึงนะพี่จ๋า นิดนึงนะคะพี่เนื้อหลังสวยมากนะคะพี่ขาเนื้อหาเขาแบบ มันสวยนะพี่องค์นี้นะคะ อ่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะหมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่นะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะพี่อ่ะหมายเลขยี่สิบสามค่ะเป็นพระปิดตานะคะพี่นะมาแบบนี้ค่ะพี่ขา เป็นเลี่ยมนะคะพี่ขาสีธงชาติไทยค่ะพี่พระปิดตาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่นะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะพี่พอเอ่อมาพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขาอักขระลายยันด้านหลังคมชัดสวยเลยค่ะพี่ นี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณนะพี่นะปิดตาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่ขา อ่ะมีเอ่อการฝังตะกรุดหนึ่งดอกตะกรุดเอ่อสีทองหนึ่งดอกตรงใต้ล่างแบบนี้นะพี่นะต้องแจ้งก่อนว่ามีตะกรุดนะคะพี่นะถ้าไม่สังเกตจะมองไม่เห็นนะคะพี่นะอ่ะนี่เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาหลวงพ่อคูณหมายเลขยี่สิบสามแบ่งปันสี่ร้อยบาทค่ะยี่สิบสี่เป็นรูปถ่ายค่ะพี่ รูปถ่ายนะคะพี่ขาหลวงปู่เอ่อปู่โต๊ะนะพี่นะ นี่นะคะพี่รูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขา ด้านบนห่วงหักนะพี่นะต้องแจ้งก่อนว่าด้านบนหักนะคะพี่นะนี่ค่ะพี่มาแบบนี้นะคะพี่ขาเก่าสวยเลยค่ะด้านหลังเป็นล็อกเก็ตติดจีวรนะคะพี่นะมีล็อกเก็ตมีจีวรค่ะพี่จ๋ารูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะหลังล็อกเก็ตนะคะพี่แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ อ่ะหมายเลขยี่สิบห้าเป็นสมเด็จนะคะพี่ขาสมเด็จเก่าพร้อมการเลี่ยมขอบค่ะพี่ แบบนี้เลยนะคะพี่นะสมเด็จเก่าค่ะพี่จ๋า พร้อมการเลี่ยมขอบค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋า สามองค์หนึ่งพันค่ะพี่เขามาแบบนี้นะพี่นะแม่บ้านก็ลงให้ชมแบบนี้เลยค่ะพี่อ่านี่เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมขอบค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี แล้วพี่นะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่ขาอ่าหมายเลขยี่สิบหกเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่นี่นะคะเก่าสวยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะมีร่องรอยความเก่านะคะพี่ขาเก่าสวยแบบนี้เลยพี่ สมเด็จเก่านะคะพี่นะพร้อมการเลี่ยมขอบค่ะ อ่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สี่ร้อยบาท สมเด็จเก่าไม่ได้เลี่ยมขอบนะคะพี่หมายเลขยี่สิบหกนะคะกราบขอโทษขออภัยพี่ๆค่ะนี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ขามีร่องรอยการลงรักปิดทองค่ะพี่ นี่นะคะ สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่นะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่เอ่อสี่ร้อยบาทค่ะพี่ขาอ่ะยี่สิบแปดนะพี่นะเป็นแหวนหลวงพ่อรวยค่ะพี่นี่นะคะ แหวนหลวงพ่อรวยลงยานะคะพี่นะ เป็นแหวนหลวงพ่อรวยค่ะพี่นี่ค่ะมีร่องรอยการลงยานะคะพี่จ๋า เก่าๆนะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะพี่ แหวนหลวงพ่อรวยนะคะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทหมายเลขยี่สิบแปดค่ะยี่สิบเก้าเป็นขุนแผนค่ะพี่จ๋า ขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะนี่เป็นขุนแผนเนื้อหาเก่าๆขุนแผนเนื้อดินนะคะพี่ขาเป็นขุนแผนเนื้อดินนะพี่นะขุนแผนบ้านกลางค่ะพี่ เก่าสวยเลยนะคะพี่นะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ที่สี่ร้อยบาทจ้ะสามองค์ หนึ่งพัน นะคะถูกอกถูกใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะอ่ะแม่บ้านหนึ่งองค์สององค์ส่งให้ทุกรายการค่ะพี่หมายเลขสามสิบค่ะเป็นพระสังกัจจายนะคะพี่จ๋า พระสังกัจจายเนื้อโลหะนะคะพี่นะใต้ฐานมีร่องรอยการอุดผงนะคะพี่ขา นี่เป็นพระสังกัจจายค่ะพี่เนื้อหาเก่าสวยพี่เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่นะอ่ะหนักๆค่ะพี่ใต้ฐานมีร่องรอยการอุดผงนะคะพี่ขา เก่าสวยเลยค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะพี่นะที่สี่ร้อยบาทจ้ะสามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะอ่ะหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะพี่นะอ่ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขา เก่าสวยเลยค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทจ้ะพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่พี่รบกวนพี่ๆนะคะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจนะพี่นะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ ก้นมีจานนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมก้นจานนะคะพี่ขาสามสิบเอ็ด สี่ร้อยบาทค่ะสามสิบสองเป็นเต่านะพี่นะเต่าหลวงปู่หลิวพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่เป็นเต่ารุ่นปลดหนี้นะคะพี่ขา อ่ะเต่าปู่หลิวรุ่นปลดหนี้นะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมเก่าสวยค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยนะพี่นะอ่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทนะจ้าพี่จ๋ายังสภาพสวยนะพี่นะดูสวยสมบูรณ์ค่ะพี่นี่นะคะพี่ขาเป็นเต่าปู่หลิวรุ่นปลดหนี้ค่ะพี่แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะพร้อมการเลี่ยมเลยค่ะพี่ขารับไปพร้อมใช้ค่ะหมายเลขสามสิบสามค่ะพี่เป็นตะกรุดนะคะพี่ขาตะกรุดหนังเสือค่ะพี่นี่นะมีร่องรอยการมัดเชือกลงรักนะคะพี่จ๋าปิดทองค่ะพี่ เป็นตะกรุดหนังเสือนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ ลงรักปิดทองนะคะพี่ขามัดเชือกไว้แบบนี้เก่าๆเลยค่ะพี่นำมาแบ่งปันพี่ๆใน อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ขาสี่ร้อยบาทนะพี่นะพบกับแม่บ้านใน อี พี แบ่งปันยามเย็นของเราทุกวันนะคะพี่ขาห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่ๆยังไงก็ฝากพี่ที่เข้ามารับชมนะคะพี่ขากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านเนาะพี่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะอ่ะนี่เป็นหมายเลขสามสิบสามตะกรุดหนังเสือสี่ร้อยบาทค่ะสามสิบสี่เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่นะหลวงพ่ออ่ำวัดชีปะขาวนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะพี่ขาเหรียญหล่อหลวงพ่ออ่ำค่ะพี่หลวงพ่ออ่ำเก่าสวยนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่ออ่ำวัดชีปะขาวนะพี่นะเหรียญหล่อเก่าๆเนื้อทองผสมค่ะพี่อ่ะเก่าๆแบบนี้เลยค่ะแบ่งปันพี่ เอฟ ซี นะคะพี่นะแบ่งปันพี่ เอฟ ซี อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะสามสิบห้าค่ะพี่เป็นสมเด็จปกโพนะคะพี่ขาสมเด็จปกโพค่ะพี่มาแบบนี้นะคะพี่ขาด้านหลังเป็นหลวงพ่อกวยพร้อมรูปเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยเนาะพี่เนาะนี่ค่ะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมนะพี่นะเป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่นะอ่าแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบห้าค่ะอ่ะสามสิบหกค่ะพี่มาแบบนี้นะคะพี่ขาเขามาเป็นกล่องให้แม่บ้านแบบนี้เลยค่ะพี่แม่บ้านก็ไปเอามาเป็นกล่องแบบนี้นะคะอ่ะนี่เป็นเอ่อรูปถ่ายนะคะพี่ขารูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขานี่ค่ะพี่ด้านหลังมีเป็นด้ายสายสิญจน์แล้วก็เป็นปั๊มนะคะพี่นะนี่ค่ะมาแบบนี้นะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่พี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะอ่ะติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายนะคะพี่ขาเช่นเคยค่ะพี่ฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะแม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะคะพี่ขากราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ๆ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะพี่ๆที่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ขอรูปถ่ายนะคะพี่ขาสะดวกเป็นปลายทางนะพี่นะโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะวันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ด้วยชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้นะคะถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า